พูดเลยนะว่าแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับนี่เป็นแก๊งที่แบบตลกเจอหน้า ไม่ใช่ตลกแบบตลกออนไลน์ตลกในแชทไม่ใช่ตลกซูมไม่ใช่มันตลกเจอหน้ากัน อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ถ้าหอเปิดมีโอกาสได้รวมตัวกันสูงมาก เราสัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วพี่เฌออะขี้เหงา หนูไปอยู่หอมาใช่ปะเจอเขาข้างล่างบ่อยมากที่สุด เราเคยงอนพี่เป้ เพราะว่าพี่เป้ไม่ยอมตอบไลน์เรา เราก็ไปตอบไลน์พี่ผักเราก็เลยงอน
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I
คิดถึงแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยคิดถึงแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับนี่อืม เอาจริงเราก็คิดถึงแก๊งนี้เหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะไปเล่นกับเพื่อนๆเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยว่างอ่ะ คือเราว่างไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะ คืออะอย่างหนูว่างเนี่ยอ่ะพี่เป้อาจจะไม่ว่าง หรือว่าอ่ะหนูกับพี่เป้ว่างมิวสิกไม่ว่างอ่ะหนูมิวสิกพี่เป้ว่าง แต่ว่าอ่ะจีจี้ไม่ว่างอย่างเงี้ยที่เหลือว่างอาจจะวีไม่ว่างอะไรเงี้ย คือมัน มันแบบ มันเวลาไม่ค่อยตรงกัน บอกแล้วว่ามันเป็นแก๊งที่เกิดจากอะไรงงๆ เป็นแบบพรหมลิขิตบันดาลชักพาพาให้เรามาเจอกัน มีโอกาสรวมตัวไหมคะ อืม ถ้า ถ้าหอเปิดอะว่าซันถ้าหอเปิดก็อาจจะมีโอกาสได้รวมตัวกัน อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ถ้าหอเปิดมีโอกาสได้รวมตัวกันสูงมาก แต่ว่าต้องมีหอเปิดนะ เพราะว่าเออมันต้องเปิดหอถึงจะรวมตัวกันได้อะเพราะว่าเราอะตลกแบบตลกเจอหน้าทุกคน พูดเลยนะว่าแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับนี่เป็นแก๊งที่แบบตลกเจอหน้า ไม่ใช่ตลกแบบตลกออนไลน์ตลกในแชทไม่ใช่ตลกซูมไม่ใช่มันตลกเจอหน้ากันเออประมาณนั้น ได้ไปคอนโทเออคอนโทเลยได้ไปคอนโดที่พวกพี่เป้อยู่ไหม เขาเชิญไปอยู่แต่ดิฉันไม่ว่างไปจริงๆค่ะ ต้องพูดนะตรงนี้ว่าฝึกงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลย วันอาทิตย์ก็อยากพัก ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย เขาชวนไปอยู่ไม่ได้ไป ก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่ว่างจริง ไม่ว่างจริงขอโทษจริง แก๊งภาระพี่เฌออืม เรียกว่าภาระได้ไหมนะเราก็ไม่ใช่ว่าแก๊งภาระนะ เราเป็น feel feel แบบอืมเป็น เป็นแก๊งสนุกหนานละกันอืมเฮ้ยจะบอกวิตายแล้วเรื่องนี้ต้องเมาส์แบบว่าห้ามให้พี่เฌอรู้สัญญากันก่อนว่าเราจะไม่แท็กหรือบอกพี่เฌอเพราะพี่เฌอเขาเป็นคนที่ไวต่อสื่อโซเชียลมากๆเราสัญญาเกี่ยวกับกันก่อนถ้าเราพูดเรื่องนี้แล้วเธอห้ามไปบอกเขาเร็วอย่าเกี่ยวกับกันก่อนเราขอเมาส์ก่อน คือเราขอพูดว่าแก๊งเราเรานั้น <laughs> เป็นความรู้สึกของหนูเองก็ได้อะเป็นความรู้สึกของหนูเองจะไม่พาดพิงถึงใครก็คือ อันนี้เป็นการเมาส์นะแบบเมาส์เมาส์เลยนะเมาส์แบบ อืมเมาส์จริงจังเมาส์เลยไม่ขอเรียกว่านินทาเพราะนินทามันเป็นการด่าแต่เราไม่ได้ด่าเราเป็นเมาส์ ก็คือ เราสัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วพี่เฌออะขี้เหงา ใช่ไหม คุณต้องรู้สึกเหมือนเราแหละว่าจริงๆพี่เฌอขี้เหงา อืมเขาอยู่หอเขาต้องเหงาแน่ๆเลยเพราะว่าเออเพราะว่าหนูไปอยู่หอมาใช่ปะเจอเขาข้างล่างบ่อยมากที่สุดแบบเจอเขาบ่อยใช่ไหมแล้วก่อนเขาจะขึ้นห้องเนี่ยเขาก็จะมาแวะเวียนมาทักทายเราหน้าโซฟาเออเราจะมีแก๊งหน้าโซฟาของเราด้วยใช่ปะก่อนเขาขึ้นห้องเขากลับมาจากเรียนหรือจะกลับมาจากทำงานเขาก็จะมาทักทายแก๊งหน้าโซฟาเออแล้วเขาก็จะเงี้ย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 แล้วเขาก็จะแบบเออเขาจะเงี้ยวเงี้ยวเหมียวเหมียวไปแล้วเขาก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอมีช่วงนึงที่อยู่ด้วยกันเป็นอาทิตย์เลยใช่ปะ เออเขาก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ข้างล่างตลอดเวลาไม่มีวันไหนที่เขาจะไม่ลงมาแล้วอย่างแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเข้าใจปะอย่างแก๊งเฮ้ยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเขาจะไม่มาหาเราก็ได้ คือตอนแรกเราก็มโนไปเองแหละว่าเอ้ยหรือว่าเขาคิดถึงเราอืมที่เขาอ่ะเดินมาเคาะห้องพวกเราสองสามครั้งตอนที่พวกเราไลฟ์กันคือเขาอะคิดถึงเราเขาอยากจะมาเออร่วมสนุกกับเราด้วยแต่คิดอีกแง่นึงหรือว่าเขาเหงา หรือว่าจริงๆแล้วพี่เฌอน่าจะเป็นบุคคลขี้เหงาแห่งปีให้อันดับหนึ่งขี้เหงาแห่งหอ บี เอ็น เค สี่สิบแปด จริง อ่ะเพราะอย่าง พี่เป้เนี่ยอ่ะอย่างพี่เป้เนี่ยจัดใน type คนไม่อยากสุงสิงกับใครก็คือหายากมากที่พี่เป้จะลงมาข้างล่างถ้าได้นอนก็คือจะนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างหนูก็จะเป็นประเภทที่ถ้าได้อยู่บนห้องก็ไม่อยากลงมาแล้วคือ ส่วนใหญ่คือที่ไปเจอเจอพี่ๆเขาข้างล่างอ่ะหน้าโซฟาอะไรเงี้ยคือก่อนจะขึ้นห้องเพราะว่าถ้าหนูได้ขึ้นห้องแล้วหนูก็จะไม่ลงมาแล้วเพราะหนูชอบอยู่ห้องคนเดียว ชอบอยู่ห้องคนเดียวอ่ะอย่าง อย่างโมบายโมบายอย่างเงี้ยก็จะเป็นเด็กขี้เหงา ชวนไปกินข้าวอืม อย่างพี่ผักก็จะเป็นเด็กขี้เหงาอีกคนนึงแต่เป็นเหงาเบาๆที่แบบว่าลงมาแล้วเจอเพื่อนใหม่ก็จะอยู่แต่ถ้าไม่เจอเพื่อนก็จะขึ้นอ่ะว่าซ่านแต่ของพี่เฌอคือฉันจะลงมาอยู่ตรงนี้เท่านั้น และถ้าใครเดินมาเจอฉันฉันก็จะลากเขามานั่งคุยกับฉัน เขาเป็นคนขี้เหงาฟันธง แน่นอนทำไมทุกคนชอบถามเรื่องเวลาโกรธกับหนู เราเคยตอบไปกันหมดแล้วนะคะผมว่า อืมทุกคนโกรธนะกลัวหมดค่ะ นะคะผม ฝากบอกพี่เป้หน่อยว่าคิดถึงเฮ้ยเราไม่คิดถึงเราบ้างหรอเราพูดตรงๆนะเราอยู่ตรงนี้ทุกคนบอกคิดถึงเราสิบอกคิดถึงเรา This is my life เธอต้องไปชวนพี่เฌอเล่น TikTok อืม ก็ได้นะ แต่ว่า คือทุกคนขอพูดก่อนว่าคอนเทนต์อ่ะอย่างทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า TikTok เนี่ยมันจะทำงานแบบไหนหนูขอเล่าก่อนสำหรับใครที่ไม่เล่น TikTok นะคะ TikTok เนี่ยมันจะทำงานแบบว่าคือถ้าเราเสพคอนเทนต์อะไรมากๆแบบเหมือนเราเลื่อนๆดูใช่ปะถ้าเราหยุดดูวิดีโอไหนนานๆหรือว่าเรากลับมาดูมันซ้ำหรือว่าเรากดหัวใจไว้มันก็จะจำไว้ว่าเออเราชอบคอนเทนต์ประมาณนี้เราชอบแฮชแท็กประมาณนี้เออประมาณนี้นะคะในคลิปนั้นซึ่งมันจะทำให้หน้าไทม์ไลน์ของเราในวันต่อๆมามันก็จะเป็นคลิปในคอนเทนต์ที่เราชอบดูแล้วมันก็จะเป็นในคลิปคอนเทนต์เราอาจจะแทรกโฆษณานิดหน่อยเข้ามาซึ่ง คอนเทนต์ที่หนูดูอะหายากมากที่จะไปชวนพี่เฌอมาเล่นด้วยได้พูดตรงนี้ อืมคือยังไงดีถ้าจะให้ชวนเล่นอ่ะหนูต้องไปหาคอนเทนต์ที่ดีๆกว่านี้ คอนเทนต์ที่หนูแต่ละอย่างคือหนูไปขายอะสมาชิกที่หนูขายคอนเทนต์ใน TikTok ไปให้คือแบมบูพี่น้ำหนึ่งมายูเนี่ยทุกคนดูสามคนนี้แบมบูพี่น้ำหนึ่งมายูคือบุคคลสามคนที่หนูไปขายคอนเทนต์ให้เขานี่คือคอนเทนต์ TikTok ที่อยู่หน้าไทม์ไลน์ของหนูมันจะเป็นประมาณนี้อืมซึ่งเราจะไปบีบบังคับพี่เชยมาทำก็ไม่ได้เข้าใจไหมเฮ้ยเราเคยแบบว่า เราเคยงอน member เราเคยงอนพี่เป้อันนี้เล่าได้เพราะว่าเรื่องผ่านมานานแล้วเราเคยงอนพี่เป้เราเคยงอนพี่เป้เล่าก่อนเราเคยงอนพี่เป้เรื่องหาวน้าแหละเพราะว่าพี่เป้ไม่ยอมตอบไลน์เราเราบอกว่าไปตอบไลน์พี่ผักเราก็เลยงอน เด็กปะ คือหนูเป็นคนที่มีนิสัยเด็กในตัวสูงมากทุกคนพูดตรงนี้ เราก็เลยงอนพี่เป้ไปเลยแบบ เขาพูดไม่พูดด้วย งอนคือเราอะเป็นประเภทที่ถ้าโมโหหรือว่าลมณ์ไม่ดีเราจะเราจะไม่พูดเพราะว่าถ้าเราพูดอะเราจะเป็นคนปากเร็วใช่ปะ เราจะพูดอะไรที่มันไม่ดีแล้วกระทบจิตใจเขาเราก็เลยชินกับการที่ว่า เออถ้าเรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราจะเงียบเงียบไปก่อนเพราะเราเป็นคนปากปากไม่ค่อยดีวันนั้นงอนพี่เป้พี่เป้ไม่ตอบไลน์ตอบไลน์พี่ผัก งอนมากงอนที่สุดในโลกเลยก็เลยพี่เป้ทักอะไรไปก็ไม่ตอบไม่คุยเล่นเกมกันอยู่ก็ไม่คุยด้วยประทาน ก็คือไม่คุยคืองอนเลยคือพยายามไม่พูดคือเราพยายามที่จะไม่พูดเพราะว่าถ้าพูดเดี๋ยวเราจะ ร้องไห้แล้วเผลอพลั้งพลูความรู้สึกออกไปก็เลยไม่พูดเดี๋ยวเขารู้ว่าเรางอน อืมก็เลยเออเดี๋ยวเขารู้ว่าเรางอนเราก็เลยไม่พูดนั่นแหละแค่นั้นเลยแล้วทีนี้ผ่านไปประมาณผ่านไปประมาณไม่กี่วันมั้งพี่เป้ไม่ได้ง้อพี่เป้ไม่ได้ง้อจำไม่ได้นะจะไม่ได้ง้อมั้งแล้วเหมือนแบบผ่านไปไม่กี่วันหนูอะไลน์ไปหาพี่เป้คือหนูอะหายงอนแล้วเข้าใจปะหายงอนแล้วคือหนูเป็นคนงอนง่ายหายเร็วแต่ว่าโกรธนานแต่ว่างอนง่ายหายเร็ว <laughs> เพราะเป็นนิสัยเด็กๆอะก็เลยไลน์ไปหาพี่เป้ไปคุยเรื่องอะไรสักอย่างนึงแหละตอบไลน์เร็วมาก เหมือนเขารู้ว่าหนูงอนเขาเรื่องนี้เลยอะเออเขาตอบไลน์หนูเร็วมากแบบเร็วที่สุดในโลกคือตกใจทำไมปกติพี่เป้ตอบไลน์ช้าใช่ไหมตอบไลน์เร็วมาก เออ หนูก็เลยบอกพี่เป้ว่าเออให้เกี่ยวก้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อตอนนั้นไปคุยกับใครสักคนใน member เราว่างอนนะจะไม่ให้เกี่ยวก้อยด้วยถ้าไม่มาง้ออะไรอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้มาง้อหนูก็หายงอนเอง ให้เกี่ยวก้อยแล้ว ให้เกี่ยวก้อยแล้ว พี่เป้มี sense ไหมหนูว่าหนูแสดงออกชัดเจน <laughs> หนูว่าแล้วหนูเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่ค่อยเป็น
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝัน Breath up แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน E I E I E I.